สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของแปลง A27 และ A26 นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการบ้านสวนคลอง 10 กม. 5.5 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ แปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้คือ A27 นะคะ และแปลงนู้นคือแปลง A26 นะคะ คือแปลงว่างนะคะแปลงละ 62.5 ตารางวานะคะ ราคาแปลงละ 900,000 บาทค่ะ จะซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอน หากจะผ่อนก็ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ นี่คือบรรยากาศหลังจากที่ตัดหญ้าแล้วนะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง 5.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดสดใกล้โรงพยาบาลนะคะ ถือว่าอยู่ใกล้ชุมชนมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ นัดหมายเข้าชมที่ดินติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย 88 เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ